วันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของ Digraph อยู่นะคะ แต่ว่าจะเป็นตัวที่อยู่ท้ายคำนะคะ อย่างเช่นพวก ck ng นะคะ nk นะคะ แต่ก่อนอื่นทวนนิดนึงนะคะ Digraph คืออะไรนะคะ Digraph คือการที่เอาสองเสียงนะคะเอาสองตัวพยัญชนะสองตัวมารวมกันแล้วเกิดเป็นเสียงใหม่ขึ้นมานะคะอ่าเกิดเป็นเสียงใหม่ขึ้นมานะคะ อย่างเช่นตัว ck อย่างนี้นะคะ ck เราจะออกเป็นเสียงเขอะนะคะ จะเป็นเสียงแค่เสียงเดียวคือเป็นตัวคอควายเป็นตัว K นะคะ เช่น lock นะคะ lock นะคะ ng นะคะ เกิดเป็นเสียงใหม่ขึ้นมาเป็นเสียงเงนะคะ เป็นตัวงองูนะคะ เป็นเสียงเงสัญลักษณ์ทาง phonetic คือตัวนี้นะคะ เช่น king king นะคะ nk นะคะ ก็เกิดเป็นเสียงใหม่ขึ้นมานะคะ เป็น เป็นงองูคอควายนะคะ คือเงเงแล้วก็เป็นเขนะคะ ก็คือลงท้ายด้วยเป็นเสียงเขเช่น ink นะคะ ink นะคะ ไปดูเลยค่ะแต่ละตัวนะคะ ck นะคะ ออกเป็นเสียงคอควายคือเป็นเสียงเขนะคะ เช่น clock นะคะ ดูที่สระก่อน สระคือตัว O นะคะ ตัว O ตัวเดียวนะคะ เป็น short vowel O ออกเสียงว่าออกนะคะ cl นะคะ cl คือเคลนะคะ คือเป็นคอควายลอลิงนะคะ cl ก็คือ kl ตัวนี้นะคะ เคลอเคนะคะ ck คือออกเป็นเสียงเคนะคะ เสียงเดียว เคลอเค clock นะคะ เคลอเค clock นะคะ luck นะคะเอ่อสสระคือตัว u u คือตัวเดียวนะคะ เป็น short vowel u ออกเสียงว่าอะนะคะ L คือเลนะคะเลอะเคนะคะ ck คือเป็นเสียงคอควายนะคะ เลอะเค luck นะคะ l a k luck นะคะ D E C K นะคะ E คือ เอนะคะ short vowel E ออกเสียงว่าเอนะคะ d e k deck นะคะ d e k deck นะคะ R O C K นะคะ O คือออกนะคะ short vowel U เออ short vowel O ออกเสียงว่าออกนะคะ R O K O R O K rock นะคะ rock นะคะ ตัว ck ออกเป็นเสียงเคนะคะ ck ออกเป็นเสียงเคเสียงเดียวนะคะ ต่อไป ng นะคะ จะเป็นเสียงงองูนะคะ เป็นเหงอะนะคะ ทาง phonetic เขียนเป็นแบบนี้นะคะ sing นะคะ s คือ s นะคะ แล้วก็ i คือ e นะคะ short vowel i ออกเสียงว่า e ng คือเป็นเสียงเงอะนะคะ เป็น s e เงอะ sing นะคะ e เงอะ sing นะคะ เป็นตัวสอเสือหรือซอโซ่ก็ได้นะคะ เป็นเป็นเสียงแบบนี้นะคะ S O N G นะคะ s อ ง song นะคะ อ ง song นะคะ song นะคะ อ ง song นะคะ G A N G นะคะ G คือเกิดนะคะ แล้วก็ A คือแอะนะคะ short vowel A ออกเสียงว่าแอะ N G คือเหงอะนะคะ เป็นเกแอะเง gang เกแอะเง gang นะคะ L U N G นะคะ L คือเลนะคะ U คือ short vowel U ออกเสียงว่าอะนะคะ เลอะเง long นะคะ เลอะเง long N G นะคะ ออกเสียงเหงอะนะคะ N G คือเสียงเหงอะ N G คือเสียงเหงอะนะคะ นะคะเลอะเงอะหลังอย่างนี้ โอเค ต่อไปเป็นตัว N K นะคะ เป็นเสียงงองูและคอควายนะคะ ทาง phonetic เขียนเป็นแบบนี้นะคะ K นะคะ C เอ่อ K คือ K นะคะ I คือ E นะคะ short vowel I ออกเสียงว่า E N คือ N K คือเงอะกับเคนะคะ เป็นเอ่อ K E เงอะ king นะคะ คือเราจะต้องลงท้ายเป็นเสียงเคนะคะ คือสะกดด้วยเสียงงองูนะคะ แต่ลงท้ายด้วยเสียงเคนะคะ เค อี เง king king แบบนี้นะคะ L I N K นะคะ L นะคะ แล้วก็ I คือ E นะคะ N K คือเงเคนะคะ เป็น L E เง link link นะคะ ลงท้ายด้วยคอควายนะคะ ลงท้ายด้วยเสียงเคนะคะ M I N K นะคะ M นะคะ I คือ E นะคะ N K คือเงเคนะคะ mink M I N mink mink นะคะ P I N K นะคะ P นะคะ E เง pink นะคะ pink แบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ คือเป็น digraph นะคะ digraph ที่เป็นตัว C K N G และก็ N K นะคะ จะมักจะเจอในท้ายคำนะคะ เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ